อ๋อค่ะไม่ซุงพี่น้องผู้ปันแห้งข้าตั้งมาตั้งเสียงเลยค่เนาะเมื่อได้มาหบทวกเงียกันตั้งคาเขาตุ้งแมนอยู่ในวันที่สามสิบในคณะเหลือนทวนหนึ่งปีสองเฮียงเ้าวหา ปีไต้สองเหงืกหนึ่งปากปลายซิบเกาีเหลือนสามใหม่สองคำในขนอตกเมียนอยู่ในวันพัดในเขาข่าวตีมาลาาอันเป็นเกี่ยวกับลอยลองข่าวเงาตีตั้งเมืองไต่ปะห่องตั้งเมืองเหล่ากล้อินหนึ่งในขนอเมร์นนในขนอาปีนอหกขันนะอันเป็นเกี่ยวกับลอยลองซึกก๊อกั้งเอ็มเอ็นีเอในขนอปันตามตกคอกต่อโจอันเป็นลุงอาศักาสิปปีปลายตี่อันเป็นภูมิจัน ในซึกเกากลางนั่นเตียนกั้นจันหลูไหลอ่อนยิ่งเตีนเาายนข้าไหลลงข่าวกว่ามือสองเรือนป่วนมานั่นในคณะพีน,อน้องของคณะมื่อในวันที่หนึ่งเรือนทวนสิบสองปีสองเฮงเศร้าสี่ปีไก่ในคณะพี่น,อน้องของคณะเอาค่ะ <c oughs> อันนั้นนี่ก็ใครผักบันพี่น้องไอ้ก็เขาจอยปืนเพกกว่าปันป้าพ่องในคณะเขาก็รู้ว่าเขางามมันตงเงียบกว่าเย่าในคณะก้ยกะอําเงียบหนังเก่าในคณะเตียนเฮาหาไหลาลงเขา ເຮົາຮັບອ່າກົນອອກຂ່າວດຽນໄດ້ລົງເຂົ້າກ่່າເມືອປີກາຍນັ້ນໃນຂະນະພີ้ນงขอເຂົ້າເນາະອ່າເຖິງມາເມືອໃນວັນທີ21ເລີນທົນ1ປີ2ຮຽງ25ອັນປົນມາໃນໃນຂະນະສຶກກາງກາງແອມແອ່ນຕລປັນໂຕດຕາມໂຕຄອກລຸງອັນເັນພູມີຈອະສ10ປີອັນກັນຈັນອ່ອນຍິ່ງອະສາກ2ຄົບກຶ້ງຈຳ3ຄົບນັຕີວງປາງໃສໃນຂະນະຕີວຽງປາງໃສມື มีกายนั่นในขาเนาะพี่น้องขอขนาอ่าอันนั้นก็เลยปันได้ปันตามตกคอกต่อโจอศัคในขนาพี่น้องขอขนาอันเกี่ยวกับรายรองอ่อนยิ่งนั่นในก็ตึกอายุตึกไร2ขบไปก็ในขนาที่อันว่ามีกลภูมิจันในศึกเกากง n t เอาข้อมูลยกให้แล้องขึ้น้องขึ้นกกะกั้นจันหิมังน้ําตีเวียงปงายตีตั้งเหล่าใกล้ปุนในขนาพี่น้องขอนะอันนั้นนี่ก ยาตามตุกขอกต่อจูอาซักนี่คณะพีน้องเขานาะอ่ะค่ะอันนี้ถือเลยว่าเปลี่ยนรองรีอยู่อันนึงในคณะสั่งว่าเป็ียนอันเต้มันในคณะมันก็มันก็เปลียนอันเต้อยู่ก็หน่ามันเจ้าหนังว่าโกอําหึ่งอํานานให้แลปล่อยกันออกมากขึ้นเหมือนเจ้าหนังว่าเอาให้ปอเมพี่น้องกวนเมืองหยุ่มยำเขาเห้หยุ่มใจเขาอะไขึ้นปล่อยออกมากขึ้นในคณะพี่น้องเขานาะต่อมันจะเปลี่ยนเจ้าหนันในคณะปี่น้องเขาคณะเอามาไปแก้มตัวกวาจอมกันในคณะ อันเป็นอ่อนยิ่งนั่นเนี่ยก็ถึงอาซากดึกลสองขบไปก็เหนในคานอไรตั้งหมัดเจ็บผ้าแห้งเหนแหละมันเหมือนเจ้างือไรหมัดเจ็บขขาก็อํำลาดเจ้าในคานอมันเจ็บเจ้างือในเก็ะไรยอดยาตัวไว้อยู่ตั้งตีตั้งเวงปังไซในขณะพิ่นอหกันนะดีเวียงปังาซพุ่นในเขาเมื่อนั้นหนังเก่าในคานอเมื่อปีไกในคานอเมื่อปีไกอันเป็นสก่อตตกแองเกลแมนตีอันไรปั้นต่มตายมอสวนก้อนหนึ่งในคานอตีอัน กันจันกันจันลูกเฮียนลูกเฮียนเจ้ากเก่าในคณะอันนั้นในปันตามตายกว่าในคณะพี่นอ้องของเขานะเอาค่ะพี่นอ้องเขาในคณะมีลูกยิงหรือว่ามีลูกมีหลานไในก็อ่อนกันฟังสติกานปานเมืองอนเนี่ยมเศร้าอย่าปีปันอยู่เฮื่อนอยู่เย่ก,ก็เลี้ยวในคณะพี่นอนะ้องของเขานะเอาค่ะการปานก้นเมือกเค็ดขุนในพี่น้องเขาอย่าไปไว้ใจในคณะพี่น้องของเขาอันนั้นในกอถือเลยว่า ให้มันเป็นตอนส่วนตาาพอ,อมีพี่น้องคนเมืองเขากว่าข้าวตั้งหนะในคณะหนังหื้อมันเตียมเปลี่ยนเทียงนั่งหนังหื้อมันเตียมเปลี่ยนเทียงหนังหื้อมันเตียมมีเทียงเจ่ไหนในคณะเอาค่ะกันต่อคณะเขาวกรัดเหมือนเหือมันเปลี่ยนวัดใครเกือบสองอาทิตย์ยาวย่ำไปหายในคณะเป็นวัดเป็นไอในคณะพี่น้องหอคณะเอาค่ะจึงมีอาการเจ็บคอในคณะ โอาค่ะพี่น like ้องขอก่ออันกันฟังสตีให้หลีลมลาไปอยู่หลีกันให้เต็มเต็มทนทนในคันนะปุ่นตาในข้าวยำกัรในเจ้าวันเมื่อไงเนี่ก็ขขาวก็เตียมกันหน่อยก้อยก่อนในคณะหมายส่งดังเสียงในค้าสังว่าคลิปเดียวของเขาและการข่าวการเงาของเขามีพนหลีตาป้อมยี่พี่น้องเขาแหละตาก้นตั้งนำอยู่ป้อนไหนใครผักปันพี่น้องก็เขาจอยปืนเพลกว่าปันป้าพองในยจอยติดตามไม่ปันป้านในขาเอาหมายสูงดังเสียงในคันนะ